สัมผัสประสบการณ์ไร้ขีดจำกัด ในมหกรรมแสดงสินค้ากีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองไทย Thailand International Sport Expo 2014 ลดกระหน่ำ Super Sale พร้อมสุดยอดโชว์ Sport and Entertainment ครบครัน จัดเต็มทุกวัน 23-26 ตุลาคม 2557 Challenger Hall 3 Impact เมืองทอง ติดตามรายละเอียดได้ที่ www.thailandinternationalsportexpo.com สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ทีเซ็บสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ
จริงหรือไม่ที่ธุรกิจครอบครัวรุ่นที่ 3 จะล้มหายตายจากมาร่วมฟังคำตอบในทุกคำถามกับดร.เอกชัยอภิศักดิ์กุลกูรูธุรกิจครอบครัวพร้อม3ทายาทธุรกิจครอบครัวในงานสัมมนาผ่าทางตันดันธุรกิจครอบครัวรุก AEC โดยน้องนาทานวิไลและโมนนายเย็นบุตร 18 พฤศจิกายนนี้ 10 น.ถึง 12 น. 30 น.ที่โรงภาพยนตร์ SF Cinema Central World ชั้น 7 จองที่นั่งด่วนที่ 02 338 3681-2
คูปองดิจิตอลทีวีกสทชมาแล้วครับ
ส่งทางไปรษณีย์ถึงหน้าบ้านคุณแล้ว คูปองดิจิตอลทีวีมูลค่า 690 บาท ใช้แลกกล่อง set-top box หรือเป็นส่วนลดซื้อทีวีดิจิตอลได้ที่ศูนย์จำหน่ายที่มีสัญลักษณ์โครงการ แจกก่อน 42 จังหวัดแรกภายในสิ้นปีนี้ เฉพาะพื้นที่ที่สัญญาณครอบคลุมถึง ข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.nbtc.go.th หรือ call center 1200 ดิจิตอลทีวีดูดีทุกบ้าน
สินเจริญ Garage Sale เทศกาลขายของอินดี้ handmade second hand ที่จะทำให้คุณสนุกสนานกับการจับจ่ายสินค้าเก๋ๆ และไม่เหมือนใคร พร้อมคอนเสิร์ตจากศิลปินอินดี้มากหน้าหลายตา สองมือล้วงกระเป๋า สองเท้าก้าวเข้ามา ร่วมเปิด Garage พร้อมกัน 23 พฤศจิกายนนี้ที่ Giant Studio
คูปองดิจิตอลทีวีกสทชมาแล้วครับ
ส่งทางไปรษณีย์ถึงหน้าบ้านคุณแล้ว คูปองดิจิตอลทีวีมูลค่า 690 บาท ใช้แลกกล่อง set-top box หรือเป็นส่วนลดซื้อทีวีดิจิตอลได้ที่ศูนย์จำหน่ายที่มีสัญลักษณ์โครงการ แจกก่อน 42 จังหวัดแรกภายในสิ้นปีนี้ เฉพาะพื้นที่ที่สัญญาณครอบคลุมถึง ข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.nbtc.go.th หรือ call center 1200 ดิจิตอลทีวีดูดีทุกบ้าน
รายการแมนๆคุยกันโดยนภพัฒน์จักษ์ อัตนนท์ เจษฐ์ ประเสริฐรุ่งเรืองและเกรียงศักดิ์ เผ่าอินทร์
สวัสดีเย็นวันศุกร์ครับต้อนรับคุณผู้ฟังสู่แมนๆคุยกันครับ
สวัสดีครับในตอนค่ำนะครับ
สวัสดีครับ
3 ทุ่มกว่าๆพบกับเรา3คนได้นะครับ
ครับ
คุณนภจักรเรียกเย็นตอน 3 ทุ่มเลยเหรอ
อืม
โอ้แก แกจะ
เป็นเย็นของแกใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะเย็นของแกฮะ
เป็นก็ถือว่านับมัดรวมปันไปกันหมด อืม
เออ
แต่ปกติเย็นวันศุกร์เนี่ยนะคือถ้าแบบบรรยากาศ หนุ่มสาวหรือว่าคนทำงานออฟฟิศทั่วๆไปนะครับ มันจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าสมาธิแตกนะโดยเฉพาะช่วงประมาณ4
ครับ ทำไมฮะ
โมง 5 โมงเย็นเนี่ย มันจะมีคำถามว่าไปไหนดีไปไหนต่อไง
แหม ครับ
อืม
ใช่ไหม ก็จะมีถามกันอย่างงู้นอย่างนี้บางคนก็เพื่อนแต่ละคนมันก็จะมีเพื่อนบางคนก็จะมีจอมโปรเจกต์ใช่ไหมที่จะบอกโอ๊ยไปตรงนั้นดีตรงนี้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อันนี้ก็ดีนะถ้ามันมีสวดข้ามปีช่วงนี้ผมไอ้สวดข้ามคืนเนี่ยผมก็ใช่ครับผมก็นี่มันน่าจะนั่งไปนั่งเหมือนกันนะ
ค่ำคืนวันศุกร์เนี่ยฮะ ทุกศุกร์เลยเหรอ โอ้โหเห็นตัวจริงฮะไม่มีเลยสวดเนี่ย
<laughs> จริงป่ะ
เห็นซิ่งตลอดอะ
ธรรมะมันอยู่ในใจก็ตะเวนหาวัดไง
อ๋ออ๋อที่ซิ่งไปนี่ไปซิ่งหาวัดนะครับ
ฮะ ใช่ครับ
โอ้โหผมก็นึกว่าซิ่งไปนู่นไปนี่นะ
มาดู
อ๋อซิ่งหาวัดนี่เอง
รายละเอียดไงฮะบางทีก็ไปเจอประเด็นนู้นประเด็นนี้เก็บมาฝากนพจักรกับคุณเจตไง
วัด ความจริงวัดนี่ไม่น่าจะหายากนะบ้านเมืองไทยของเรานี่มีวัดทุกทั่วหองระแหงแต่ทำไมคุณซิ่งไปไกลจังเลย
ครับ วัดมันหาไม่ยากหรอกฮะแต่ว่าวัดที่มีการสวดมนต์ดึกๆเนี่ยมันไม่ค่อยจัดกันบ่อย
อ๋อ
ท่านผู้ชมครับศีลห้าเป็นสิ่งที่คนไทยเราพึงตระหนักไว้นะครับมุสาวาทาเวรมณีความหมายบนตรงๆอยู่แล้ว
ฮะ ครับ ก็เพราะสิ่งนี้ไงฮะเนี่ยนะเลยต้องมาเล่าให้คุณ ผู้ฟัง ได้รับฟังนะครับว่า สิ่งที่ท่านเจตเขาบอกไว้เมื่อกี้เป็นเรื่องที่ดี
ครับ
เราก็ควรปฏิบัติตาม
ครับ
นะฮะ
อ้าวสรุป
ระหว่างที่ฟังกันอยู่นี่ก็เราก็ส่งแรงใจเชียร์นักฟุตบอลไทยกันอยู่เนาะ
ครับ
ครับ
อืม
U19 เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่โอ้โหพม่าได้ไปบอลโลกแล้ว
อืม
ต้องเรียกเมียนมาแล้ว
อ่า
นะฮะไปบอลโลกชุด 20 ปีที่นิวซีแลนด์
ครับ
นะครับในปีหน้าเรียบร้อย
อืม
เขาเป็นเจ้าภาพเลยนะ ไอจัดชุดเนี่ยที่ว่าเป็นการคัดเนี่ยครับชิงแชมป์เอเชีย
ใช่ อืม
บางยีก็ เร็วเหมือนกันนะก็บอกว่าถ้าได้ไปนี่โอ้โหอัดฉีดไม่อั้นเหมือนกัน
ใช่
โอ้โหแล้วเพราะว่าบางทีแกก็อยากบันทึกประวัติศาสตร์ไงเพราะก่อนหน้านี้นี่ทีมฟุตบอลหญิงใช่ไหม
ครับ ครับ
ก็ตีตั๋วไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ที่จะไปบอลโลกทีนี้ก็คือเยาวชนนี่แหละที่จะไป
อืมครับผม
แต่รอชุดใหญ่อะแต่ว่าจริงๆแล้วที่บางยีแกบอกไว้นี่เป็นชุดใหญ่นะ
อืม
แต่ไม่เป็นไร เราค่อยๆไปทีละก้าวทีละขั้น
เออมันก็ถ้านัดนี้สำเร็จนี่ก็ สองชุดติดเลยนะ
อือฮึ
แล้วฟุตบอลชุดใหญ่ก็เรียกว่าทรงมาดีอะ
อืม
เริ่มต้นดีกว่าหลายๆคู่
ครับ อืม
ส่วนพม่าที่เข้ารอบไปนี่ก็ชนะ UAE ไป1-0โอ้โห ฉลองทั้งประเทศอะ
ครับ
เล่นในประเทศตัวเองด้วยไง
อืม
เออแต่อย่างพม่านี่ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งนะช่วงหลังๆนี่ฟอร์มถ้าเราเทียบ ในซีเกมหรือในแถวภูมิภาคบ้านเราเนี่ยก็ฟอร์มก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่พอมาเป็นเด็กเด็กรุ่นใหม่ของเขาที่ขึ้นมาเนี่ยเออถือว่าฟอร์มดี
ครับ
แต่ว่าแต่นัดที่ผมดูนัดหลายๆนัดที่เขาเล่นก็พูดตามตรงว่า
ก็ต้อง
อือฮึ
กรรมการก็มีส่วน
อ๋อกรรมการอีกแล้วเอ๊ะ นี่โยกมาจากอินชอนเกมอะไรงั้นหรือเปล่า
ขนาดนั้นเลยนะฮะอ้าวแต่
ฮะ
ดูแล้วก็แหมนุนแต่ไทยเราเนี่ยผลงานดีมากนะผมชอบอย่างหนึ่งคือผมยอมรับว่านัดก่อนที่เจอเยเมนเนี่ย
ว่า แต่ว่า อืม
พอโดนนำไปเนี่ย1-0ผมก็แบบถอดใจแล้วแล้วพอ2-1เนี่ยผมเลิกดูเลย
อืมอืม
อืม
เพราะว่าปกติบอลไทยเนี่ยพอโดนนำมักจะเสียถอดใจโอ้โหแต่นัดนี้พลิกกลับมาชนะได้
ครับ ถอดใจ อืม
อืม
มันเหมือนว่าบางอย่างที่เราชินกับความเป็นทีมชาติไทยเนี่ยมันทำให้เห็นว่าเออมันเปลี่ยนแปลงได้
ครับ ครับ
มันก็เลยมากลับมามีความเชื่ออีกว่าเราจะไปบอลโลกได้
คือถ้าพูดถึงเรื่องสภาพจิตใจความแข็งแกร่งเนี่ยผมต้องยกเครดิตให้โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐจริงๆนะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าโค้ชเตี้ยเนี่ยถือว่าเป็นโค้ชที่มีจิตวิทยาสูงนะแล้วก็ได้
อืม
license A ด้วยนะ
อืม
ที่สำคัญก็คือว่าการทำทีมของโค้ชเตี้ยเนี่ยอย่างทำในไทยพรีเมียร์ลีกหรือทำทีมเยาวชนเนี่ยก็คือทีมชาตินะฮะก็คือแกเป็นโค้ชที่มีจิตวิทยาสูง
ครับ
ปลุกเร้านักเตะโดยตลอดและที่สำคัญแกชอบเล่นเกมสนุกอะ
อืม ครับ
นะฮะผมว่าแบบเครดิตอย่างหนึ่งของโค้ชเตี้ยนี่น่าสนใจ
คือเป็นโค้ชที่เก่ง
เป็นโค้ชที่เก่งครับ
นะฮะแล้วทำเกมให้สนุก
อืม
นะครับแล้วดูเขาให้สัมภาษณ์ก่อนแข่งวันนี้นะครับไม่ขึ้นสวรรค์ก็ลงนรก
เนี่ย
โอ้โห
อืม
ไอเนี่ยวัยรุ่นวัยโจมันชอบไง
คำพูดคม อ่า
มันฮึกเหิมอ่ะ
อ่า
อืมแต่จริงนะ
จริง
คือมันแบบว่ามันอยู่ที่นัดนี่แหละเพราะว่าเหมือนความหวังของแฟนบอลไทยหลังจากเอเชียนเกมทำผลงานดีเนี่ยคือก็ต้องหวังไว้ว่าจะต้องสำเร็จหลังจากนี้เนี่ย
ครับ อืม ครับ
ครับ
แต่ว่าก็รอดูผลอีกไม่นานก็จะทราบผลกัน
และอย่างที่เคยพูดเรื่อยๆนะฮะชุดนี้แหละจะเป็นชุดที่เล่นเอเชียนเกมส์ในอีก 4ปีข้างหน้านะครับที่อินโดนีเซีย
อือฮึ อืม ใช่ โหถือว่าถ้าดูจากชุดนี้แล้วก็ชุดที่ซิโก้เขาทำได้อันดับสี่ที่อินชอนนะ
ครับ
แล้วก็มองถึงอนาคตข้างหน้านี่ผมว่าเรามีต้นทุนของนักเตะนี่ดีๆพอสมควรนะ
อ่ะ
ใช่
ถือว่ามากเลยล่ะ
ก็ มองไปนะครับ
ฮะ
หน้าอนาคต
เบอร์8 อะเก่งมากอ่ะโอ้โหฉายแววดูดี
อือฮึ
นะฮะปฏิภาณ
เลยฮะ อืม
นะครับ
ดูดีฮะ
ก็เจ้าจุกที่ทำซัดแฮตทริก ในเกมที่แซงเยเมนได้นะฮะอ่ะไปเรื่องอีกคนหนึ่งนะครับ
ใช่
ก็ เป็นเรื่องของการกีฬา นะครับ
ครับ
เลโอเนลเมสซี่ที่ครบ10ปีเล่นให้กับบาร์เซโลนา
อืม
จริงๆต้องย้อนกลับไปเมื่อวานนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเทียบเวลาบ้านเกิดที่อาร์เจนตินานะฮะก็ยังเป็นอีกเป็นวันที่16ตุลาอยู่ นะครับ อ่ะ ก็เล่น10ปีให้กับบาร์เซโลนามีคำถามว่าเขาถึงจุดสูงสุดหรือยัง
อืม แต่ถ้าความสูงนี่แกคงโตได้เท่านั้นนะฮะแต่ว่า
แหม คนละประเด็นแล้วฮะโทษทีฮะ
ถึงมานานแล้ว ถึงมานาน
แหม
ไม่ไม่
แล้ว
จริงๆไอ้นี่จริงๆนะคุณเจษคุณเอ็ม
ครับ
คือ
เออ
เมสซี่เนี่ยเมื่อ10 ปีย้อนไป10 ปีที่แล้วเนี่ยเล่นให้บาร์ซ่ายังไงอ่ะบุคลิกและทรงบอลแกก็ยังเหมือนเดิมนะ
ครับ อ่
เออ
ทุกวันนี้แกก็ยังเหมือนเดิมนะดูเหมือนแบบเป็นเด็กขี้อายอ่ะใช่ไหมก็อยู่นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งอยู่อย่างนั้นอ่ะ
า อืม อืม
แกอายุเท่าไหร่นะตอนนี้
27
เออแบบ
นะฮะ
ผมก็ยังรู้สึกว่าแกเป็นเหมือนเป็นเด็กอะเหมือนเดิมเหมือนที่แกถูกสตาฟไว้อ่ะ
แต่น่าจะก็คือถ้าโดยทั่วไปนะฟุตบอลก็จะประมาณนี้เนาะ26 27 นะเป็นช่วงที่พีคที่สุด
ครับ
อืม
แต่ประเด็นคือว่าหลังจากคือคนก็คงไม่ได้คาดหวังว่าแกจะไปพีคตอนแบบ30อะไรเงี้ยเนาะแต่คือก็หวังว่าตอนถึง28
จะเพิ่มขึ้นใช่ไหม
29 30เนี่ยจะรักษามาตรฐานไว้เพราะว่าอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยก็
ครับ
อืม
ทำได้
ครับ
อืม
คือรักษาระดับมันจนถึง29
อย่างเจ้าโรนัลโดเนี่ยเหมือนแบบช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนว่าจะสะดุดนะฟอร์มแบบเหมือนจะทรงๆเออแต่พอปีนี้โอ้โหเปรี้ยงป้าง
ครับ อืม
อืม
กลับมาได้
ครับ
อืมเมสซี่นี่เขาก็โหวตกันว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกกันหรือเปล่าผลโหวตออกมาก็สูสีคือเขาถามว่า
อืม
yes กับ no เลย
ครับ
ก็ผล yes เนี่ยประมาณ 53%
อืม
no ก็ 47%แสดงว่าคนแต่ถ้าอย่างนี้คือก็คือชัดแหละว่าก็คนจะคิดถึงแกว่าเป็นนักเตะอันดับหนึ่งของโลกเนี่ย
อืม
อืม
ซะเป็นส่วนมาก
ครับ
ครับ
อืม
ก็ดูจากสถิติที่ยิงนะฮะ ปี ที่ผ่านมานะครับเขายิงตกไปเป็น37ลูกนะฮะแล้วก็เลยไม่ได้คว้ารางวัลรองเท้าทองคำ
อืม
อย่างที่เคยคว้ามา2ปีติดต่อกันนะครับ
ครับ
แต่ว่า
อืม
ย้อนกลับไป2ปีก่อนเขายิงรวมทุกรายการ59ลูก
โอ้โห
ปีก่อนหน้านั้นนะฮะย้อนกลับไป3ปีก่อนนะครับ69ลูก
อืม
ก็เลยเท่าที่มองดูเนี่ยอาจจะ แหม มันถึงจุดพีคหรือเปล่าถ้าดูตามกราฟนะเหมือนขึ้นไปสูงสุดเป็นปีที่8ปีที่9ปีที่10ก็ค่อยๆลงมา
อืมแต่ที่น่าทึ่งอย่างหนึ่งคือไม่เคยเจ็บยาวๆเลย
อ่า
ไม่มีพวกแบบ6 เดือน12 เดือนแบบนี้เลยซึ่ง
อืม
อืม
โอ้โหทำให้แกแบบว่าน่ามหัศจรรย์มากแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า
ครับ
ยังไม่มีถ้วยใหญ่
อืม
ยังไม่มีฟุตบอลโลกซึ่ง
บอลโลก นะฮะ
มันก็ต้องมีอ่ะถ้าจะก้าวไปถึงอันดับต้นๆของโลกได้เนอะบอลโลกที่ผ่านมาก็ทำผลงาน
ก็เกือบแล้วนะ
เกือบไปอีกนิดเดียวแต่ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน
อืมแต่เจอความเขี้ยวของเยอรมันเข้า
อืม
เขาซึมเลยนะน่า
ครับ
อืม
เสียดายฮะก็สรุปนะครับ10ปีของเมสซี่นะครับลงเล่น434เกมให้กับบาร์เซโลนาชุดใหญ่นะ ยิงไป361ลูกทำ135แอสซิสต์แฮตทริกไป26ครั้ง
โอ้โห
เปลี่ยนโค้ชไป5คน
อืม <laughs> เปลี่ยนโค้ชนี่คือแกเป็นคนจิ้มออกใช่ไหม
นะฮะแล้วก็คว้าถ้วยไป21ใบ
โอ้โหแต่ก็
อืม
ใน10 ปี
ยังว่าแต่แกก็คงจะลึกๆในใจแกคงอยากจะรอชูถ้วยบอลโลกมาเนาะ
ครับ
ใช่
4 ปีหน้านะฮะที่รัสเซีย
เรื่องสำคัญ
โอ้โหถ้า4 ปีหน้านี่
เฮ้ย
ก็น่าจะ4 ปีข้างหน้าก็น่าจะอายุ30กว่าแล้ว
4 ปีใช่4 ปี ครับ 31
อืม
แต่ก็ยังโอเคนะ31
ก็ยังโอเคยังโอเค
อ่า
อืม
ยังแบบว่าช่วยทีมได้เยอะแหละ อ่ะจาก10 ปีเมสซี่มา100บ้างจะเป็น100นักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพรีเมียร์ลีก
ครับ
ครับ
อืมฮึ
เจดกับเก้งคิดถึงใครครับ
ผมชอบนะผมชอบอยู่สองคนนะ
ครับ
อืม
ผมอาจจะดูมาดูยุคกลางๆอะนะฮะคือผมชอบไอ้ ทิลลี่องลี
ครับ
ผมว่าเป็นจอมทำประตูแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ผมชอบที่เขาเป็นคลาสสิกเลยก็คือ เดนิสเบอร์แคมป์
อืม
อืม
ก็ดูเหมือนจะเชียร์อาร์เซนอลนะ
วันนี้เชียร์อาร์เซนอลเหรอเนี่ย
เออแบบไม่รู้ยังไงแต่ผมว่าชอบลิเวอร์พูลนะแต่แบบแต่พอนึกถึงความคลาสสิกของกองหน้าหรือคนที่แบบเราจะต้องจดจำอะผมเนี่ยผมโดยเฉพาะเบิร์กแคมป์ผมชอบมากนะ
ฮะ อืม อืม
อืม
ทั้งที่เบิร์กแคมป์อาจจะยิงประตูได้น้อยกว่าเพื่อนคนอื่นๆนะ
ครับ
ครับ
ที่เป็นอยู่ตำแหน่งศูนย์หน้าเหมือนกันแต่ผมว่าเขาเป็นคนที่เล่นคลาสสิก
อ่า
อืม
การเอาฟุตบอลลงโอ้โหนุ่มนี่ก็แบบ เออแบบเหมือนแกประคองสาวไว้สักคนหนึ่งอ่ะคือแบบ
อืม
ทนุถนอมแล้วก็โอ้โหแต่เวลาแกยิงนี่
เริงระบำไปกับฟุตบอล
เออ
อืม
สวยสวย
ก็อันดับที่เขาจัดมานะ อันนี้จัดโดยเทเลกราฟ
ครับ
ก็เป็นสื่อชั้นนำอยู่แล้ว ไม่รู้นึกคึกอะไรอยู่ดีๆก็นั่งล้อมวงกัน10คนแล้วก็เรียกมา100อันดับนะครับ
อืม ครับ
เบิร์กแคมป์เนี่ยอยู่ที่9
เบิร์กแคมป์มีฮะ
มี
ครับ
อืม
ก็อยู่ที่9นะครับเทอรี่องลีเนี่ยอยู่ที่2
อืม
เดี๋ยวแล้วของผมล่ะ
เจ็ดว่าใคร
ผมเป็นคนที่ติดตาแล้วก็ยังดังอยู่ถึงทุกวันนี้เบคแฮม
อืม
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 เวลาเขาเล่นนี่เขาจะแบบเหวี่ยงแขนก่อนจะโยนบอล
ครับ อืม
นะฮะเป็นจังติดตาตลอดเวลา
ครับ
อยู่ที่
เบคแคมเนี่ยไม่ติด
ไม่ติดเลย1 ใน
อืม
ไม่ติด
10
top 10นะ
โอ้โห
อืม
กำลังไล่อยู่นะอยู่ที่21
แต่
ครับ
เดวิดเบคแคมอยู่ที่21คือส่วนหนึ่งก็ต้องเอา
ครับ
เขาย้ายออกไปนะ
ปัจจัยว่า ใช่เขาเล่นได้แบบว่าเล่นไม่หละ
ไม่หลากหลาย
ไม่จำนวนปีเนี่ยไม่เท่ากับคนที่ติด top
ครับ
อืม
10พอพูดอย่างนี้ก็น่าจะพอเดาได้ว่าใครที่อยู่อันดับหนึ่ง จำนวนปีเยอะที่สุด
ใครเอ่ย
เพิ่งเลิกเล่นเป็นปีเนี้ย เล่นมาตั้งแต่เริ่มพรีเมียร์ลีกไง เพิ่งเลิกเล่นไปเพิ่งมีฤดูกาลเนี้ยที่เขาไม่ได้เล่น ไรอันกิก
อ๋อ
อ๋ออ่า
คือก็ต้องให้เป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าเล่นมาทุกฤดูกาลแล้วก็ทำผลงานได้ระดับ
อืม
top มาตลอด
อ๋อแต่ก็ต้องยกให้กิ๊กเขานะ
ต้องยอมเขา
ฮะ
อันดับ 10 นะครับแฟรงค์แลมพาร์ดอันดับ 9 เดนิสเบิร์กแคมป์อันดับ 8 เอริกแคนโตนา
อือฮึ
อันดับ 7 แพทริกเวียร่าอันดับ 6 คริสเตียโนโรนัลโดอันดับ 5 พอลสโคลอันดับ
อืม
4 อลันเชียเลอร์อันดับ 3 รอยคีนอันดับ 2 เทลลี่องลีและอันดับ 1 ไรอันกิก
อืมฮึ
คือความยิ่งใหญ่มันไม่ได้วัดแค่เก่งที่สุดไง
ครับ
อืม
คือถ้ามองว่าเก่งที่สุดเนี่ยผมว่าอย่างโรนัลโดก็มาที่หนึ่ง
ใช่ อันที่หนึ่ง
แล้วก็แลนกิกเนี่ยอาจจะสู้พรสวรรค์อย่างองลีก็อาจจะไม่ได้ด้วยแต่ว่าแลนกิกเขาจำนวนแชมป์
เบิร์กแคมไม่ได้ ใช่
เรียกว่าความทรงอำนาจในทีม
อืมอืม
เลยคือการยืนระยะเล่นหลายๆปีอะไรแบบเนี้ย
ครับ
มันทำให้บวกกันแล้วเขาเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
แล้วดูเหมือนเขาฟอร์มไม่ค่อยตกนะ
อืม
ใช่
เดนคิกนี่ถือว่าเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายทีเดียว
เปลี่ยนไปเป็นนักจ่ายบอลแทนนะฮะไม่ได้
อืม
อืม
วิ่งตะกุกตะกักเหมือนเดิมตะกุ่มตะกุ่ม โอ้โหอ่ะ ก็ไปดูกันที่โปรแกรมสุดสัปดาห์นี้นะครับที่น่าสนใจพรีเมียร์ลีกเลยนะฮะ
อืมฮึ
วันเสาร์แมนซิตี้พบสเปอร์
ครับ
แล้วก็ยังมีคู่ของ เลสเตอร์ซิตี้นะที่ยังได้เชียร์ได้ลุ้นนะครับไปเยือนนิวคาสเซิล
อืม
อืม
แล้วก็แมนยูของเรา นะฮะแมนยูของเราเราด้วยป่ะครับ
เราทั้งคู่มั้งฮะ
ทั้งคู่ใช่ฮะ
อืม
แมนยูไปเจอเวสต์บรอม
ครับ
วันจันทร์นู่นเลยมัน
ในวันจันทร์นะฮะคืนวัน
โอ้โ
Monday Night เลย
จันทร์
หสูสีนะคู่นี้
สูสีเลยเหรอฮะ
สูสีสูสีถึงนาทีนี้ก็ต้องบอกว่าแมนยูก็ยังไม่คลิกยังไม่ได้เป็นทีมที่เจอใครแล้วมันอุ่นใจว่าชนะชัวร์
อืม อืม ครับ
อืม
ๆเออลงไปนัดนี้ก็คงแบบว่า ก็ขอให้ผมพูดผิดอาจจะไม่สูสีก็ได้แต่ชนะขาดไปเลยก็ได้แต่ว่าเท่าที่ดูทรงตอนนี้ก็ยังสูสีอยู่
คือถ้าเทียบตัวผู้เล่นเนี่ยมันได้เปรียบไงแต่ว่าการที่แบบผู้เล่นทั้ง11คนมา
อืม
ยืนอยู่สนามพร้อมกันเนี่ยความลงตัวผมว่าตอนนี้มันยังเหมือนที่น้องประจักษ์บอกมันยังไม่คลิก
อืม
นะมันเลยทำให้บางจังหวะมันขาดขาดเกินๆอยู่
โอ้ขอโทษครับแมนยูขึ้นมาอันดับ4ของตารางเลยนะครับพูดมาตั้งแต่ 2อาทิตย์ก่อนตั้งแต่ก่อนคัดบอลยูโรนะฮะแหม
ฮะ อ่าฮะ
คือตอนแต่ว่าแมนยูโชคดีอย่างคือเล่นวันจันทร์เนี่ยเพราะว่า นักเตะคนสำคัญอย่างดิมาเรีย
ครับ
กับมาคอสโซโฮเนี่ย ดันไปอุ่นเครื่องไกลบินไปจีนกับฮ่องกงนู่นน่ะ
อืม ครับ
โอ้ยกว่าจะบินกลับมาล้าตายก็เลยแบบได้พักเพิ่มอีก2วันนะ
อืมก็ดีไปนะ
เออมีค่ามากนะ2วัน48ชั่วโมงนะครับจากที่คนอื่นเขาเตะกันวันคืนวันเสาร์
ครับ
อืม
แล้วแมนยูก็ไม่มีนัดกลางสัปดาห์ด้วยไงก็เล่นวันจันทร์ไปแล้วก็พักไปอีก5วันก่อนไปเจอเชลซีวันอาทิตย์หน้า
โอ้แต่ น่าสนุกแต่
อืม
หมอขอข้ามช็อตไปสัปดาห์หน้านิดเดียว
ครับ
ผมว่าถึงแมนยูจะฟอร์มกระท่อนกระแท่นนะแต่ถ้าเจอทีมใหญ่เนี่ยอย่างเชลซีเนี่ยผมว่าสนุก
อืม
ครับ ที่สำคัญคือหลุยส์ฟันกาลแกพูดมาตลอดว่าให้เริ่มตัดสินแกหลังจากผ่านครบ3เดือน
อื
นี่ก็ครบแล้ว
ม ครับ
ครบแล้ว3เดือนที่มาคุมทีมหลังจากนี้คือข้ออ้างเรื่อง3เดือนแรกก็ใช้ไม่ได้แล้ว
อืม ครับ
<laughs> ถ้าเกิดว่าผลงานไม่ดีแล้วทุกคนแฟนๆแมนยูก็หวังว่ามันจะดีขึ้นอย่างชัดเจนเพราะว่ามันครบ3เดือนตามที่แกแบบรับปากแล้วก็สัญญามาตลอด
อืม ครับ จะผ่านโปรหรือไม่นี่ก็ต้องดูที่ตัวแกเองนี่แหละ
ใช่ ใช่แกก็บอกมาตลอดว่าขอเวลาอีกไม่นาน จะทำตามสัญญา
อืม
อืม
เอาต่อไหมฮะ
อันนี้หลุยส์ฟันกาวนะ
ต่อก็ได้ร้องเพลงต่อก็ได้นะ
อืม
แต่ว่า ก็เป็นโปร3เดือนที่บอกนะครับแต่ถ้าเขามาทำเนชั่นก็โปร4เดือน
ครับ ใช่
นะ
<laughs> ใช่คิดดู
เฮ้ย
มาทำงานเนชั่นเนี่ยต้องวัดระยะนานกว่าทำเป็นผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดอะ
เฮ้ย
ของเขา3เดือนอะของเรา4เดือนนะคิดดู
ครับใครที่จะเข้ามาสมัครงานเนชั่นต้องคิดนะฮะ
แต่ความกดดันมันต่างกันนะ <laughs> คืออย่างมันเกา3 เดือนจริงแต่ว่าโอ้โหคนเรือนแสนพร้อมจะสหบาทาคุณนะ
แหมฮะแต่ก็พูดถึงองค์กรที่เราอยู่นิดนึง
เออ
ครับ
นะครับก็ ที่ผมพูดไปมันก็เป็นลักษณะ กฎขององค์กรว่าโปร4เดือนแต่ผมก็เข้ามานี่ก็จะเข้าเดือนที่8แล้วนะก็รู้สึกว่าเป็นครอบครัวดี
ครับ
นะครับที่นี่แล้วเราก็ยังเป็นองค์กรที่เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับอันดับเขาเรียกว่าอันดับการจับเรตติ้ง
อืมฮึ
เราก็ถือว่าเป็นสถานีข่าวอันดับ1 อยู่ตลอดเวลานะครับทั่วประเทศนะ
ครับ อืม
แล้วก็ ต้อนรับนะครับใครที่จะเข้ามาสมัครงานนะครับในองค์กรเนชั่นแห่งนี้ก็เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน
อืม อ่าครับยินดีครับ
อืม
ครับ
ครับผมอ้าว
อืม
ไปขึ้นสะพานดีกว่า
หืม
ขึ้นสะพานกันไหม
ทอดเอ้ยนภจักรชอบทอดสะพานเหรอ ฮะอะไร
<laughs> ชอบยิ่งสะพานแบบนี้ยิ่งชอบใหญ่เลย
สะพานอะไรฮะ
อ๋อที่พูดถึงนี่ไม่ใช่สะพานรักสะพานอะไรนะฮะ
อืม
ก็คือสะพานมอญไงฮะ
ครับ
ที่จะข้ามที่สังขบุรี
สำคัญเลยนะครับของคนมอญ
อืมครับ ครับแต่จำได้ว่าเกือบปีที่แล้วนะฮะที่มันพังไปเพราะว่าตอนนั้น
นะครับ
น้ำป่ามันหลากไง
อืม
คนโอ้โห ทุกคนรู้สึกหมดเลยว่ามันถึงแบบจะคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะฮะแต่ว่าคนที่เคยไปหรือว่าบางคนอาจจะไม่เคยไปแต่ว่าดูภาพจากเพื่อนเงี้ย
ครับ
สะเทือนใจหมดเลยโดยเฉพาะในโลกโซเชียลมีเดียเรียกร้องที่จะให้มีการสร้างกลับคืนมาใหม่ให้เร็วที่สุด
ครับ
แต่ปรากฏว่าก็พอตอนจะสร้างมีการถกเถียงกันพอสมควรนะฮะเพราะว่า
อืม
ฝ่ายที่เขาก่อสร้างโดยเฉพาะภาครัฐเองเขาก็อยากจะให้มันแข็งแรงเขาก็จะสร้างเป็นสะพานปูนไงแต่ปรากฏว่าก็ถูกต่อต้านทั้งจากในพื้นที่จากนักท่องเที่ยวแล้วก็พลังจากโซเชียลมีเดียนะครับบอกว่าต้องการเหมือนเดิมเพราะว่าถ้าสร้างมาแล้วไม่เหมือนเดิมเนี่ยมันก็เหมือนแบบไปทำลายสัญลักษณ์อะ
อืม ครับ
ครับ
อืม
ไปทำลายคุณค่าทางจิตใจนะครับแล้วปรากฏว่าก็ตกลงกันก็สร้างขึ้นมาแต่ทีนี้มันก็มีเรื่องราวดราม่าตามมาอีกว่า
อืม อืม
ไม่คืบหน้าสักที
ครับ
นานปุ๊บปรากฏว่าเขาไปขุดคุยกันเขาก็บอกเอ้ยเหมือนมันจะมีกลิ่นทะแม่งทะแม่งเรื่องแบบ การทุจริตหรือเปล่าเรื่องอะไรหรือเปล่านะฮะก็ช่วยกันตรวจสอบทั้งโลกโซเชียลมีเดียแล้วก็มีกลุ่มองค์กรไปยื่นหนังสือ
ครับ
ร้องเรียนให้ตรวจสอบนะครับ
ครับ
จนกระทั่งมีการเร่งรัดขึ้นมาก็จนสร้างเสร็จจนได้ ก็จะมีการเปิดวันพรุ่งนี้นะครับอย่างเป็นทางการ
อืม
นะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งนักท่องเที่ยวและคนในพื้นที่ก็ร่วมกันลงขันซื้อสีซื้อแปรงนะฮะไปทาสีไง
ครับ
ทาสีทาชแลกเพื่อที่ให้มันดูแข็งแรงสวยงามเหมือนเดิม
อืม
นะครับพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวสีสันที่น่าจะเป็นข่าวอีกข่าวหนึ่งที่ สื่อมวลชนให้ความสนใจนะครับแล้วก็พวกนักท่องเที่ยวเองนะฮะก็น่าจะไปรวมกันที่นั่น
คือขยายความนิดนึงนะฮะในแง่จิตวิญญาณของคนมอญเนี่ย
อือฮึ ครับ
เขาถือว่าสะพานนี้มันเป็นสิ่งศูนย์รวมเลยนะ
อืม
ซึ่งคนมอญเนี่ยเราอยู่ในตัวเมืองอาจจะไม่ได้สัมผัสมากนักนะครับแต่ผมประสบการณ์ตรงส่วนตัว
ครับ
เคยใช้ชีวิตกับคนมอญ
อือฮึ
ก็คือตอนที่เรียนอยู่ที่ออสเตรเลียนะฮะก็ไปเหมือนกับว่าไปเช่าบ้านอยู่คนมอญที่เขาเป็น refugee นะครับลี้ภัยอยู่ที่นู่นนะครับเขาก็เหมือนกับว่าก็ทำงานมีฐานะมีบ้านผมก็เช่าบ้านเขาอยู่คือเขาจะเป็นสังคมที่เรียกว่าผูกพันแน่นแฟ้นจริงๆ
อืม ครับ ครับ
นะฮะ อาจจะคล้ายๆคนต่างจังหวัดแต่เผลอๆมากกว่าด้วยซ้ำนะครับแล้วเขาก็จะเป็นอะไรที่
อืม
พอมีงานบุญงานอะไรปุ๊บเขาจะมารวมตัวกันอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ช่วยเหลือกันนะครับพูดแล้วก็พูดภาษามอญแล้วเขาจะให้เกียรติคนไทยมากนะเพราะฉะนั้นคนไทยก็ควรจะให้เกียรติคนมอญด้วย
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเมือง ระหว่างทาง พม่า
อือฮึ
ซึ่งก็คือเป็นพม่าเก่าเป็นเมียนมาณปัจจุบันนะครับ
อือฮึ
กับทางคนมอญมีอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีเรื่องของอะไร
ครับ
นะครับก็ผ่านไปแล้วแต่ณตอนนี้ก็อยากจะบอกว่าสะพานตรงนี้สำคัญกับคนมอญมาก
ครับ มันไม่ใช่แค่การเชื่อมคนจากฝั่งหนึ่งให้เดินไปหาอีกฝั่งหนึ่งได้แต่ว่ามันเป็นสัญลักษณ์ทางใจเป็นเรื่องของศรัทธา
ครับ
นะครับ
หลังจากนี้จะเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวไปนะผมว่า
ครับ
ก็น่าไป อืมครับผมอ้าวมีประเด็นอะไรอีก
อ้าว มาปิดท้ายกันที่เรื่องเสาร์อาทิตย์นี้นะฮะเราทำอะไรให้เป็นประโยชน์แบบแมนแมนบ้าง
ครับ ครับ
คุณเก้งคุณเอม
ในฐานะที่เป็นคนข่าวคงจะต้องเป็นเหมือนยามเฝ้าสังคมอะฮะ
โอ้โห
คอยตรวจว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวรายละเอียดมาบอกให้คุณผู้ฟังได้รับฟังในวันจันทร์นะครับ
หล่อขนาดนั้น ครับ
ครับผมไปงานหนังสือนะครับไปเจอกันได้วันเสาร์วันพรุ่งนี้ อยู่ที่นู่นบ่าย 3ถึง6 โมงเย็นที่บูธอบุ๊กครับ
ครับไปชุดนี้เลยไหมฮะคุณนภจักร
ครับ
ชุดนี้เลย
นะฮะคุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าคำว่าชุดนี้ของนภจักรนี่เป็นยังไงฮะโอ้โห
ชุดวันเกิดนี่เลย
ผมถ้าคุณผู้ฟังเห็น ถ้า วิทยุมันมีภาพนะฮะ
อืม
คุณจะเห็นว่าผมนี่ต้องเบือนหน้าหนีเขาตลอดเลยฮะโอ้โหใส่กางเกงขาสั้นนะฮะ
คุณ
โชว์น่องขาวจั๊วเลยฮะ
ถ้าเห็นภาพนี่จะเห็นคุณเก้งตอนนี้นั่งอยู่บนโต๊ะนะครับ ผมก็บอกว่าไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่เลย ให้พี่ยืนแล้วผมก็นั่งจัดรายการอย่างสบาย
มาดูไม่ผมนั่งผมยืนพับเพียบฮะ
อ๋อ
เป็นคนมีมารยาทดีฮะ
นะครับก็ไปกันได้นะครับงานของผมอยู่ที่บูธอบุ๊กนะครับบ่าย 3เป็นต้นไปก็
ครับ อืม
ไปแวะทักทายพูดคุยกันได้แต่โอ้โหพรุ่งนี้นี่คือผมพอผมเห็นคิวแล้วแบบปวดหัวเลยอะ
อืม
บุ๊กพรุ่งนี้มีนักเขียนไป10คนครับ
อืม
โอ้โหไม่รู้จะยืนกันยังไงหมดครับตอนบ่าย 3ที่ผมไปนี่ก็น่าจะต้องมีประมาณ 5-6 คนน่ะ โอ้โหเพราะว่าเป็นวันแรกวันหยุดวันแรกหลังจากมีงานหนังสือเปิดมาไง
อืม
อืม
ครับ
ก็แต่ไม่เป็นไรก็ไปกันได้ก็คงจะคึกคักดีสำหรับวันพรุ่งนี้
ไปเจอนภจักรไปได้แล้วถ้าคุณผู้ฟังอยากเจอคุณเจษแหละฮะพรุ่งนี้คุณเจษมีแผนงานที่ไหนอย่างไรครับ
ก็ นั่นก็เอาไว้เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้นะครับยังไม่ได้มีการวางแผน
อืม โอ้โหบอกเป็นปรัชญาอย่างนี้รู้นี่เอ็มผมเดาล่วงหน้าได้เลยนะ
อืม
นัดสาวชัวร์
สาวสาวไส้ให้กากิน
แหม
นะฮะ ไม่ก็พรุ่งนี้ก็มีเป็นวันพักผ่อนนะครับก็ติดตามข่าวสารนะครับแล้วก็ไปทำบุญสวดมนต์นะครับก็เพื่อที่จะพร้อมที่จะมารายงานข่าวให้ท่านผู้ฟังนะครับทาง
ครับ อือฮึ ครับ
FM 102 แล้วก็ทาง
FM 102
Nation TV นะครับได้ชมกันด้วย
อืมฮึ ครับ
ในอาทิตย์ต่อไป
เจเนี่ยเขาเป็นคนจิตใจแบบชอบเข้าวัดเข้าวางจริงนะนี่พูดจากใจจริงเลยนะตั้งแต่รู้จักกันมาในเจษเขา
ครับ
ไปวัดบ่อยมีอย่างวันอาทิตย์เนี่ยมาเข้าเวรด้วยกัน
ฮะ
นะฮะเจษเขาบอก เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนะฮะเดี๋ยวผมไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมก่อนโอ้โห
อือหือ
ถ้าเป็นเรานี่เราไม่ตีรถเนี่ยจากบางนาเข้าไปลาดพร้าวเพื่อที่จะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็กลับมาทำงานต่อเลยนะแสดงว่า เจษนี่
ศรัทธานะ
มี จิตใจบุญผมก็ว่าผมควรจะเอาเยี่ยงอย่างอ่ะ
อืม ก็ว่าอยู่ใช่ไหม
<laughs> จริง
คนคือมันมีสองแบบคือว่าเอาเยี่ยงอย่างเลยกับก็ว่าว่าจะเอาเยี่ยงอย่างอยู่
ๆเออ ใช่ โอ้โหแต่
<laughs> คุณเก้งยังอยู่ในระดับก็ว่าว่าจะเอาเยี่ยงอย่างอยู่
มันติดแค่น่าจะไง
เออ
น่าจะทำแต่ก็เลยยังไม่ได้ทำสักที
ยังไม่ได้ทำ
ครับแหมก็
ครับ
เออ
เหมือนกับ เชื่อในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่เชื่อเนาะ
ครับ
อ่ะก็ปิดท้ายของแมนๆคุยกันเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ฟังมีความสุขนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์ Have a good weekend แล้วก็ปิดท้ายที่อายุวันโนสุขังพลังทั้งคุณเก้งคุณเอมแล้วก็ท่านผู้ฟังครับ
สาธุครับ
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 แล้ววันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ